สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Ni no Kuni Cross Worlds นะครับวันนี้ก็จะพามาดู จุดชมวิวนะครับแล้วก็จุดเก็บกล่องสมบัตินะครับใน map ป่าโมเอลนะครับเดี๋ยวจะเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ map ป่าโมเอลที่เรียบร้อยนะครับเราไปดูในส่วนของจุดชมวิวจุดแรกกันเลยดีกว่านะครับก็เปิด minimap ขึ้นมานะ สำหรับจุดแรกเลยนะครับเดี๋ยวมาตามผมเลยนะเดี๋ยวผมจะพาไปปักหมุดนะฮะ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับจุดชมวิว3จุดนะครับจุด กล่องสมบัติ3จุดนะครับ มาทางซ้ายล่างก่อนนะฮะ นั่นคือจุดแรกนะครับ ก็สังเกตแท่นนะครับที่เป็นสีม่วงๆแล้วกันนะฮะมันจะเป็นแท่นที่เรา เอาไว้ใช้กดนะครับมันจะเข้ามาในหลืบตรงนี้ฮะนี่เห็นไหมครับ มันจะเป็นซอกป่าเล็กๆนะครับ ตรงบ่อน้ำแห่งชีวิตนะฮะ เดินเข้าไปสุดทางนะครับสุดทางเลยนะฮะ เดินไปอีกนิดนึง เห็นแล้วครับทางด้านซ้ายมือนะครับเห็นไหม จะเป็นผลึกแท่นสีม่วงๆนะฮะเราก็ไปกดสำรวจได้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นจุดแรกนะครับจุดชมวิวจุดที่1นะครับ ก็จะมีชื่อว่าบ่อน้ำแห่งชีวิตนะครับเราสามารถอ่านรายละเอียดนะครับความเป็นมานะครับของจุดชมวิวตรงนี้ได้นะครับ หลังจากสำรวจเสร็จแล้วเราก็ได้ stat มานะครับ นี่229นะครับแล้วก็มี stat ภายในอีกนะครับผม ต่อมานะครับเป็นจุดที่2นะครับ จุดที่2ครับก็ให้ทุกคนครับนี่เยื้องมาทางนี้นึงนะครับมันจะมี map ตรงโซนข้างล่างหมดเลยนะครึ่ง map ข้างล่างนะครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็จะต้องเดินไปนิดนึงนะครับ เผื่อว่าจุด warp มันไม่ค่อยมีตรงนี้ ก็เดินไปที่ตรงที่ผมปักหมุดตรงธงครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่2นะครับที่เราสามารถที่จะมาดูจุดชมวิวได้นะครับ จุดชมวิวนะครับต่อพื้นที่เนี่ยก็จะประมาณ 1,000 ถึง 1,500 นะ รวมกับนั้นด้วยกล่องสมบัตินะครับก็ถือว่าเพิ่มเยอะเหมือนกัน นี่ครับ ตรงนี้เลยตรงหน้าผานี่ครับ กดไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นเห็ดนะครับ ก็จะเป็นจุดชมวิวต้นเห็ดนะ หลังจากสำรวจเสร็จแล้วนะครับก็เหมือนเดิมครับเราก็จะได้ stat มานะครับ อีก243เนาะ ต่อมานะครับจุดที่3นะครับ ก็เปิด minimap ขึ้นมานะครับ มันจะอยู่ทางด้านขวานะฮะ ทางด้านขวาตรงนี้ครับไปเลย ตรงนี้จะใกล้จุดวัดนิดนึงนะ นี่ครับมันก็จะมาโผล่ทางด้านนี้นะฮะ เดี๋ยวมองก่อน เอ้ยเดินชนผิด <laughs> เดินมาก่อนนี่ครับเดินขึ้นไปข้างบนนะฮะตาม น้องแมวอูดาด้าไปนี่ครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่อยู่ตรงทางเดินนะครับ เราก็เดินเข้าไปหาแล้วก็สำรวจได้เลย อันนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านแฟรี่นะครับ เป็นทางเข้าหมู่บ้านนะ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่3แล้วสำหรับจุดชมวิวนะฮะ ก็ครบแล้วนะครับสำหรับจุดชมวิว3จุดด้วยกันนะครับ ได้มีอีก238ถัดไปนะฮะก็จะเป็นในส่วนของกล่องสมบัติกันบ้างนะครับ ในส่วนของกล่องสมบัติเนี่ยผมทำการเก็บไปหมดแล้วนะสำหรับแบบนี้แต่ว่าผมจะทำการพาไปดูแล้วกันว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ จุดแรกครับไปทางขวานะครับ นี่มาทางนี้เลย ตรงที่ผมปักธงสีเหลืองไว้ครับ ก็เดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆ นี่ครับกล่องสมบัติชิ้นแรกนะครับมันจะอยู่ วนๆขวามานิดนึงนะ เนี่ยแถวๆเนี่ย นี่ครับเราจะต้องเดินลงน้ำมานะครับเนี่ยมันจะอยู่บนโขดหินข้างบนเนี่ย เห็นไหมฮะโขดหินข้างบนเนี่ย มันจะตั้งอยู่กล่องหนึ่งนะครับเนี่ยอยู่บนนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยมาครั้งแรกเนี่ย ก็จะเห็นมันอยู่ตรงนี้แต่นี่ผมเก็บไปแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะลองกระโดดขึ้นไปนี่ครับ เนี่ยประมาณนี้มันอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือกล่องที่1นะ ทุกคนก็ ลองเดินตามกันมาได้นะครับ มันก็จะปลดล็อก stat ใช่ไหมเดี๋ยว stat ปลดเท่าไหร่ผมพาไปดูอีกทีนึง จุดที่2นะครับก็เปิดเมนูขึ้นมานะครับก็ให้เราจิ้มมาทางซ้ายมือนะครับตรงจุดชมวิวนะฮะที่เราเคยมาตอนแรกนะครับ นี่ครับทางนี้เลยนะฮะ เขาก็จะพาเราไปเดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับจุดชมวิวตรงกลางตรงนี้ฮะตรงหน้าผาเนี่ยนะครับ เราก็เดินมาได้เลยนะครับ เดินไปเรื่อยๆ โอ้ยมันซูมเข้ามาเห็นแต่ขาหุ่นยนต์ เดี๋ยวซูมออกก่อน นี่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับมันจะอยู่ตรงจุดแท่นชมวิวเนี่ยแต่ว่าเราต้องเดินขึ้นไปตรงขอนไม้เห็นไหม เนี่ยมันจะอยู่ตรงขอนไม้ตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้เลย กล่องสมบัติจะตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ โอเคนี่ก็เป็นจุดที่2นะครับ ถัดไปนะฮะจุดที่3กันบ้างนะครับ จุดที่3เนี่ยก็จะมีจุดสุดท้ายแล้วนะฮะก็ให้มาทางล่าง ตรงที่ผมปักหมุดไว้นะฮะ กล่องสมบัติชิ้นที่3นะครับมันจะอยู่ตรงแท่นตรงนี้นี่ครับจะอยู่ข้างบนเนี้ยนะฮะ ในพุ่มไม้ตรงเนี้ยครับเราต้องกระโดดขึ้นไปนะครับ มันจะตั้งอยู่ตรงกลางข้างบนนะเราต้องกระโดดขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับผม กระโดดไม่ขึ้นวะ โอเคตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้ครับประมาณนี้อ่ะเรามาดูกล่องสมบัติและจุดชมวิวกันนะว่าได้ stat อะไรบ้างนะ เข้ามาที่บันทึกนะครับแล้วก็บันทึกผจญภัยนะครับ เริ่มที่จุดชมวิวก่อนนะครับนี่ครับป่าโมเอลก็มีอยู่กัน3จุดที่ผมพาไปเมื่อกี้เนาะ ก็จุดแรกครับก็จะปลด stat 228นะแล้วก็ stat ภายในมีตัวนี้ธาตุแสง62ครับป้องกันความมืด75นะ ต่อไปจุดที่2ครับก็เป็นจุดนี้เลยนะครับเป็นต้นเห็ดนะครับ242นะ stat ภายในก็เป็นธาตุไม้75แล้วก็ฟื้นฟู SP 69นะครับ จุดสุดท้ายนะครับก็จะเป็นหมู่บ้านแฟรี่ครับปลด stat 238นะฮะ stat ภายในก็จะเป็นโจมตีธาตุมืด62ครับแม่นยำ38นั่นเองนะ เมื่อเราทำการสำรวจจุดชมวิวครบ3จุดแล้วครับเราก็มารับรางวัลได้นะที่เป็นถุงเงินนะฮะ ที่จะมีจุดสีแดงนะครับเด้งขึ้นมานะ เปิดมาเนี่ยก็จะได้รับในส่วนของนี่เลยขวด Energy Drink นะครับ1ขวดนั่นเองนะเป็นของรางวัลนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ต่อมาก็เป็นกล่องสมบัติกันบ้างนะครับกล่องสมบัติก็จะมีอยู่ด้วยกัน3จุดเหมือนกันนะฮะ ก็กล่องแรกนะครับที่ผมเคยเปิดไปนะมันก็จะปลด stat นะครับ278นะ แล้วก็ stat ภายในเนี่ยก็จะมีโจมตีธาตุไฟ66นะครับฟื้นฟูเลือด73นะ ต่อมาครับกล่องที่2ครับก็จะเป็นกล่องนี้นะก็ปลด stat 276นะครับ แล้วก็กล่องสุดท้ายนะครับก็จะเป็นกล่องนี้สีทองนะฮะ ก็จะปลด stat อยู่เหมือนกันนะครับทั้งหมด293นะ เบ็ดเสร็จแล้วครับเราก็มากดรับรางวัลได้เหมือนเดิมนะ โอเคครับผมก็เสร็จสิ้นกันแล้วนะครับสำหรับจุดชมวิวนะฮะแล้วก็จุดเก็บสมบัตินะครับใน map ป่าโมเอลนะฮะก็ไปลองทำกันดูนะก็ปลด stat รวมๆกันก็ประมาณ 1,500 นะถึง 1,600 ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็กระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ